สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านมือสองพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ หลังนี้นะคะสามารถเปิดร้านค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะทุกท่าน บ้านพร้อมที่ดินโฉนดเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร หน้าบ้านเปิดร้านค้าได้อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว และ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ มีของแถมแถมแอร์ให้ สาม เครื่องค่ะ ปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำนะคะ หน้าบ้านอยู่ติดถนนลาดยาง อยู่ใกล้เซเว่น ซีเจ และโลตัส ในระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรนะคะ มีไฟฟ้า มีประปา มีอินเทอร์เน็ต มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซื้อไว้สำหรับอยู่อาศัยก็ได้ประกอบกิจการหน้าบ้านก็ดีนะคะ ทำเลดีๆแบบนี้นะคะ อยู่ที่บ้านหนองขุม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายบ้านและที่ดินหลังนี้โดยตรงนะคะ สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ